ขอโทษได้ไหมถ้าเกิดต้องทำให้คนคนนี้ เสียใจน้อยใจบ้างขอโทษได้ไหมใช้โอกาสนี้ ขอโทษได้ไหม ฮะ เอ้ย ได้จริงๆเหรออยากได้ยินจากปากของอ้ำเลยอ่ะ รู้สึกยังไงกับ คนคนนี้ที่เขาทำเพื่อเรามา ตลอดจนมาถึงณวันนี้วันที่เราจะบวช
ก็ขอบคุณภรรยาครับ ที่ด่าทุกวัน <laughs> ด่าเช้าด่าเย็น ก็ ไม่รู้มีอะไรจะพูดเนาะ ก็ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษ ว่าจะบวชตั้งแต่3 ปีที่แล้ว ก็วันนี้ตั้งใจครับตั้งใจ บวช นานแล้วล่ะอยากบวชให้พ่อให้แม่
ขอบคุณมากๆกอดหน่อยครับกอดหน่อยขอโทษด้วยกอดหน่อยครับโอ้ย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณน้องโบที่อยู่เบื้องหลัง พี่อ้ำ <laughs> เอาล่ะขอบคุณมากๆเอาล่ะ